สถานการณ์ เลวร้ายสร้างความ หวาดกลัว ให้กับ ผู้คนมากมาย หรือแม้แต่ คริสเตียนเองนะครับลูกของพระเจ้า นะครับก็มีความ หวาดกลัว แต่อยากจะบอกพี่น้องงี้ครับ ความกลัวไม่ได้มาจากพระเจ้า เอเมน พระเจ้าไม่ได้ให้เรา กลัว นะ ถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าให้ความ มั่นใจในพระสัญญาที่พระองค์ได้ทรง ประทานให้กับเราในเช้าวันนี้นะครับ นั้น บางคนอาจจะกลัวว่า โอ้ยจะอยู่ยังไงแล้วอนาคตจะเป็นยังไงบางคนอาจจะประสบปัญหาตกงานนะครับหรือ โอ้ ทำงานก็ไม่ได้ขาย ของก็ไม่ได้หรือว่าจะไปโน่นไปนี่ก็ไม่ได้เออทำไงแล้วอนาคตเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็ จะห่วงหรือพะวงเกี่ยวกับ อนาคตของตัวเองนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ ในพระเจ้าไม่มี คำว่า อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอน หลายคนเราอาจจะเคยได้ยินอนาคต จะเป็นยังไง คนทั่วไปก็จะบอกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ อนาคต เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน เอา ไปตามเวรตามกรรมแล้วกันเราจะได้ยินอย่างนี้นะครับแต่สำหรับลูกพระเจ้านะครับ ไม่มีคำว่าไม่แน่นอนเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าได้ วางเราไว้เรียบร้อยแล้วพระองค์มีแผนการในชีวิตของเรานะครับ